วันนี้เนาะเอ้ยเป็นไงบ้างเพชรแสงวันนี้
ครับก็เต็มที่แล้วครับ
เอ้าหลับหลับตานอนหลับสบายไหมทีนี้
เกิดแล้วจ้า สบายแล้วครับ
ฮะฮะ
สบายแล้วครับ
สบายแล้ว โอ้งวันนี้เตรียมสองมาเลยนะสองไหนที่เอาเขาลงกันสองไหนสองนี้ทั้งสามนับเลยไหม
ครับ ครับ
สามนับเลยก็คือสองนี้
สอง
แล้วสองซ้ายล่ะ
สองน็อกสามนับ
ไม่ครับสบาย
ฮะเอาเอาเฉพาะสองนี้เนาะ
ครับ
โอ้นี่ฮะ มาโหดโหดกระดอกกระเดียเข้ามาเหรออีหลี โอ้ล้างตาสำเร็จแล้วผัดแพ้ผัดชนะกันนะ
ครับ
อ่า มีโอกาสเจอครั้งที่สามไหมเนี่ย
ก็ถ้าเขาอยากแก้มือก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมพี่กัดเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ เกมการชกวันนี้ มันเป็นยังไงมันกดดันบ้างไหมขึ้นมาชก
ก็ กดดันอยู่ครับ
กดดันยังไงอ่ะ
ก็ยังไม่ชนะใครเลยครับ
อ้าวแพ้มากี่ครั้ง
สี่แล้วครับ
โอ้สี่ไฟต์ติดแล้ว นี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นการเบิกปฐมฤกษ์
ครับ
ได้ผลงามเลยเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ตื่นเต้นไหมอ่ะมาชกที่เวทีนี้เคยเคยมาชกยัง
ก็เคยอยู่ครับ
อ๋อเคยอยู่ ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะ
ครับ
อ่าอ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
มีอะไรบอกแฟนแฟนมวยไหมทางบ้านไหม
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เต็มที่แล้วครับ เกิดแล้วครับ
อ่าเกิดแล้วครับ เอามามามาพี่พี่พี่เอ้ยวันนี้ วันนี้เออ
ก็ยิ้มได้ครับ
เออ ตกตกลงตกลงตกลงจะกลับไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหลานมาเนี่ยแล้วโอเคแล้วเนี่ย
ก็ก็เลี้ยง
เลี้ยงเหมือนเดิม
เลี้ยงเลี้ยงทุกวันครับเลี้ยงทุกวัน เลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งมวยเลี้ยงเลี้ยงทั้งวัว
เลี้ยงหมดเลยนะ
เลี้ยงทุกอย่างเลย
เอาแล้วเตรียมแผนยังไงเตรียมแผนยังไงวันนี้ทำไมงดงามเหลือเกิน
ก็ ก็ต่อยเหมือนเดิมเราอะครับ ผมแต่ก็มีลุกมีรับเหมือนเดิมอะ
เลย โอ้เตรียมสอบมาด้วยไฟต์นี้เตรียมสอบมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมโอ้ซ้อมที่ไหนครับเนี่ย
ครับ สารคามครับ
สารคามเชียงยืนบ่
เชียงยืน
ผู้ซ้อมผู้ปั้มดีดึงใครมาเป็นพิเศษไหมเนี่ย
กุมารดอยครับ
งวดนี้ ฮะ
กุมารดอย
โอ้เอายอดมวยมามามาซ้อมมาปั้มเลยกุมารดอยก็เป็นลูกเขยไหมเหรอ เอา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 ฝากแฟนมวยติดตามหน่อย
ก็ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมที่ช่วยเชียร์ครับผม
อ่าเอาฝากพี่เอ่อสวัสดีใหม่พี่น้องชาวอ่าทั่วประเทศหน่อยเอา
ก็สวัสดีปีใหม่
เออ
พี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับผม
อ่าเอาละครับเอายินดีด้วยนะ ดีด้วยครับผม ไป